และตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CAR MANIA THAILAND กระแสมาแรงเกินคาดกับ Volvo EX30 รถน้องใหม่จากค่าย Volvo ตัวรถสร้างบนพื้นฐาน เอส อี เอ หรือ Scalable Electric Architecture Platform มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีให้เลือก สาม เกรด รุ่นเริ่มต้นมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวติดตั้งที่เพลาล้อคู่หลัง ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ความจุ ห้าสิบสี่ กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และยังสามารถชาร์จเร็วด้วยไฟฟ้ากระแสตรง กำลังไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลวัตต์ จากระดับแบตเตอรี่ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ยี่สิบแปด นาที ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ภายในเวลา ห้าจุดเจ็ด วินาที รุ่น Extended Range มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวติดตั้งที่เพลาล้อคู่หลัง ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี ความจุ หกสิบเก้า กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และยังสามารถชาร์จเร็วด้วยไฟฟ้ากระแสตรง กำลังไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์ จากระดับแบตเตอรี่ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ยี่สิบหกจุดห้า นาที อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา ห้าจุดสาม วินาทีเท่านั้นครับ และรุ่น Performance ได้มอเตอร์ไฟฟ้าที่เพลาล้อคู่หน้า ทำให้กำลังรวมสูงสุดเป็น สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี เช่นเดียวกับรุ่น Extended Range ความจุ หกสิบเก้า กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดลดลงเหลือ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และยังสามารถชาร์จเร็วด้วยไฟฟ้ากระแสตรง กำลังไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลวัตต์ จากระดับแบตเตอรี่ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ยี่สิบแปด นาที ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา สามจุดหก วินาทีเท่านั้นครับ ถือว่าทำตัวเลขได้สวยกับไซส์บอดี้ เอส ยู วี ที่น่าจะถูกอกถูกใจคนไทยหลายคนนะครับ ในด้านงานดีไซน์ เขาก็มีความพิถีพิถันนะครับ เริ่มที่ภายนอก ด้านดีไซเนอร์ของ Volvo อยากให้มันเป็น เอส ยู วี คันเล็กที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เขาใส่มาให้กับรถคันนี้จึงต้องไม่ธรรมดา ตั้งแต่ฐานล้อที่กว้าง ล้อใหญ่ดูภูมิฐาน และความสมดุลในการขับขี่ หากมองด้านข้างจะเห็นถึงเส้นสายที่บาลานซ์และเรียบง่าย ทั้งนี้ยังตอบโจทย์กระแสรักโลก ด้วยการเลือกใช้ อลูมิเนียม เหล็ก และพลาสติกที่ผ่านการรีไซเคิลในการผลิตรถคันนี้ด้วยครับ อย่างแผงแดชบอร์ดด้านหน้าก็เกิดจากการนำเสื้อผ้าเก่ามารีไซเคิลเป็นวัสดุสุดพรีเมียมรักโลกใน mood ต่างๆ เช่น Denim Deco ลายของยางยังออกแบบให้สอดคล้องกับระบบแอโรไดนามิก และมีให้เลือกตั้งแต่ สิบแปด นิ้ว สิบเก้า นิ้ว และ ยี่สิบ นิ้ว มีการเลือกใช้สี two-tone ที่เชื่อมยาวตั้งแต่เสา A ลากไปจนถึงด้านหลัง และตรงบริเวณด้านหลังออกแบบมาสอดรับกับกระจกหลังตามสถาปัตยกรรมของ Volvo เสา C จึงมีขนาดใหญ่และมีตัวอักษรกำกับว่า EX30 ด้านท้ายบริเวณกระจกมองหลัง มีไฟท้ายแนวตั้ง ส่วนของไฟท้ายได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่ในค่ายเดียวกันอย่าง EX เก้าสิบ รูปทรงด้านหน้าออกแบบคล้ายค้อนธอร์ ผสมผสานตัวละครโบบาเฟตจากภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ซึ่งคำนึงถึงความสมมาตร ดูภูมิฐานและความมั่นใจให้กับเจ้าของรถนะครับ มีช่องดักอากาศไประบายความร้อนที่ซุ้มล้อหน้า เมื่อจะใช้งานรถ ตัวรถจะเข้าสู่สถานะต้อนรับ โดยไฟหน้าและไฟท้ายจะกระพริบเบาๆ เป็นแอนิเมชันเหมือนรถที่กำลังตื่น ทั้งยังเป็นการบอกว่ารถพร้อมสำหรับการเดินทางแล้วนะครับ ตัวรถมีให้เลือกด้วยกัน ห้า เฉดสี สีเทา Vapor Grey สีเหลือง Moss Yellow สีขาว Crystal White สีดำ Onyx Black และสีฟ้า Cloud Blue ซึ่งเฉดสีเหล่านี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไลเคนที่เกาะอยู่บนหินตามชายฝั่งทะเลตะวันตกของสวีเดนนั่นเองครับ ภายในก็ปราณีตไม่แพ้กัน โดยหัวหน้าทีมออกแบบภายในคูลิซ่า ลิเวส บอกว่า ภายในจะคำนึงถึงการรวมศูนย์กลาง ดังนั้นฟังก์ชันทั้งหมดจึงถูกวางไว้ตรงกลางรถ เพื่อให้เข้าถึงผู้โดยสารทุกคน เช่น การรวมระบบเสียงเป็น soundbar ขนาดใหญ่ไว้ตรงกลางรถ เหมือนได้ฟังวงดนตรี วงหนึ่งบรรเลง ช่วยให้เสียงเป็นหนึ่งเดียวกันและไม่ตีกัน การวางอุปกรณ์ไฟฟ้าไว้ที่ตำแหน่งเดียวตรงกลาง ทำให้แผงประตูปลอดการควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า จอตรงกลางมีขนาดใหญ่ ลื่น ใช้งานง่าย มี Google Built-in สั่งการ Google Assistant ได้ เช่น หาร้านข้าวใกล้ฉัน แบบนี้ก็ทำได้สบาย ใต้จอมีช่องเก็บของ และใต้ช่องเก็บของมี Wireless Charging รองรับได้สูงสุด สอง เครื่อง และยึดโทรศัพท์ไว้ขณะที่รถเคลื่อนตัว ตรงกลางระหว่างผู้ขับและผู้โดยสารมีช่องเก็บสัมภาระขนาดเล็กแบบกางออกได้ บริเวณที่พักแขน มีที่วางแก้วน้ำแบบสไลด์เก็บได้ เบาะนั่งออกแบบตามแนวคิดคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง โดยเลือกใช้วัสดุที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ เสมือนการให้ชีวิตใหม่กับวัสดุที่ไม่ใช้แล้วเหล่านั้น ด้วยการทอเส้นใยแบบสามมิติ ทำให้การวางตะเข็บอยู่ในจุดที่เหมาะสม และสร้างลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้ ทั้งยังลดเวส ด้วยการนำขวดโพลีเอสเตอร์ พี อี ที ที่ไม่ใช้แล้ว มารีไซเคิลเป็นเส้นด้ายในการถักทออีกด้วย ซึ่งโทนภายในมี สี่ แบบได้แก่ Breeze Mist Pine และ Indigo สำหรับคนนั่งหลัง มีแผงควบคุมกระจกตรงกลาง มี ยู เอส บี Type C Port และที่วางโทรศัพท์ขณะชาร์จ ด้านใต้มีช่องเก็บของสัมภาระอีกหนึ่งช่อง ทั้งยังสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายดาย เบาะโดยสารตอนหลังมีช่องเสียบเอกสารและแท็บเล็ต งานดีไซน์ภายในสอดรับกับตอนวิ่งในที่มืด ให้ไม่มืดเกินไปนะครับ มีไฟ ambient และบรรยากาศอันได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติของสแกนดิเนเวียน เช่น หมู่เกาะและฤดูร้อนอันสดใส มีระบบเสียงช่วยให้ผ่อนคลายขณะนั่งรถเดินทางไกลๆ และในวันที่วุ่นวาย แผงประตูให้อารมณ์แบบคืนฟ้าโปร่งของนอร์ดิก หลังคาพาโนรามิกช่วยให้ห้องโดยสารปลอดโปร่ง การดีไซน์ทั้งหมดยังคำนึงถึงแสงกระทบจากนอกห้องโดยสาร ตามธรรมชาติตามแบบฉบับของสแกนดิเนเวียน ที่เก็บสัมภาระด้านหลังมี สอง ชั้นด้วยกัน สามารถปรับระดับได้ พร้อมมี guideline การปรับห้องโดยสารด้านหลัง กำกับไว้บริเวณฝากระโปรงหลังอีกด้วย เพื่อให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ได้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันและระบบความปลอดภัยสุดล้ำที่ Volvo ใส่เข้ามาได้แก่ ระบบ Park Pilot Assist ซึ่งรถจะสามารถจอดเข้าซองได้เอง การอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ง่ายดายผ่าน Over the Air หรือ โอ ที เอ โดยทาง Volvo จะรีโมทเพื่อทำการอัปเดตซอฟต์แวร์จากระยะไกล โดยไม่ต้องเข้าศูนย์ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล ผู้ใช้สามารถตั้ง schedule ได้บน Volvo App เชื่อมต่อ ห้าจี แบบ Real Time เพื่อช่วยคุณในการขับขี่ อย่างเช่นหาเส้นทางบน Google Map Snapdragon Cockpit Platform ซึ่ง Volvo มีทีมงาน In-house ของตนเอง นั่นหมายถึงการอัปเดตที่ทันสมัย เรียกว่าขับไปไม่มีตกยุค มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ที่ทำงานตามพฤติกรรมของรถในขณะนั้น มีระบบ Door Opening Alert แจ้งเตือนรถก่อนเปิดประตู ลดการเกิดอุบัติเหตุ ทำงานควบคู่กับเสียงและไฟเตือนแบบสุภาพ ตัวรถยังมี Pilot Assist ช่วยในการเปลี่ยนเลน รักษาระยะห่างระหว่างรถคันหน้า ถึงระดับ Stop and Go ทั้งยังช่วยเตือนผู้ขับขณะหลับในด้วย อย่างไรก็ดี ระบบนี้เพียงช่วย support ผู้ขับ หากผู้ขับไม่ตอบสนองเป็นเวลานาน รถจะไปจอดโดยอัตโนมัตินะครับ ระบบป้องกันและหลีกเลี่ยงการชน ระบบนี้จะบูรณาการการป้องกันการชนไปอีกขั้น ด้วยการส่งเสียงเตือนและทำงานควบคู่กับเบรก เมื่อรถกำลังจะชน หรือพบว่ามีความเสี่ยงจะชน และในบางครั้ง พวงมาลัยจะหมุนอัตโนมัติ เพื่อหลบหลีกอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบ Driver Alert System ซึ่งจะตรวจจับความเมื่อยล้าของสายตา และการเคลื่อนไหวของศีรษะ รวมถึงการจับจ้องบนพื้นถนน ซึ่งหากพบว่าเมื่อยล้า รถอาจจะแจ้งเตือนเบาๆ จนถึงทำการจอดให้ เรียกว่าเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อลด carbon footprint สวยลงตัว และอาจตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหา เอส ยู วี รักโลกอย่างแท้จริง และนั่นคือ Volvo EX30 หากชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง CAR MANIA THAILAND ก่อนจากกันไป คุณคิดเห็นอย่างไรกับ Volvo EX30 นี้ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ รถทุกคันล้วนมีสตอรี่ของตนเอง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ